บ่เคยดอกที่บอกว่าอายสถานะใดก็บ่ต้องไปเว้ากัน แล้วคันน้องไปเฮ็ดจังซั่นอ้ายฮับได้บ่ อ้ายสิคือจังใดหรือว่าอ้ายฮับได้ คันน้องเฮ็ดจังซี้
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปกและพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้แม่นี่ก็ห่างหายจากการเข้าป่าหาเห็ดมาก็ โดนแล้วเป็นหลายเดือนแล้วจ้ะพี่น้อง บ่ได้ FC ที่ติดตามมันคลิปเก็บเห็ดกะหรือเก็บผักป่ากะ พักไว้ก่อนเนาะพี่น้องให้ ผักออกหรือเห็ดออกเดี๋ยวแม่ Nid จังสิไปถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องจังสิออกไปเก็บแต่ว่าช่วงนี้แม่ Nid ก็สิมาประมาณว่า นำเสนอหมอลำ เพราะว่าแม่ Nid ติดตามหมอลำวงนี้มาโดนแล้วเนาะพี่น้องมาโดนแล้วติดตามแล้วก็สนับสนุนมาโดนแล้วก็อยากสินำเสนอหมอลำแล้วก็มื้อวันที่22เดือนนี้วันที่22มกราเด้อพี่น้องสิมี สิ่งดีๆเข้ามาเนาะพี่น้องโดยการ รับเชิญน้องต้อม แสงจันทร์ พันมาลาจ้ะพี่น้องเดี๋ยวแม่ Nid มีวิดีโออยู่เดี๋ยวแม่ Nid สิเอาออกมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องวิดีโอใน TikTok ด้วยเนี่ยแต่ว่าแม่ Nid ก็เข้าไปขออนุญาตน้องแล้วล่ะว่าแม่ขอเอา วิดีโอ TikTok เอาออกมา โพสต์ลง YouTube ได้บ่น้องก็ว่าได้จ้ะโอเคน้องรับทราบแล้วเนาะพี่น้องแม่ Nid บ่ได้เฮ็ดโดยที่ว่า บ่ได้ขอเพิ่นก่อนเนาะแม่ Nid ไปขอแล้วเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อแม่ Nid ก็อยากโปรโมทซอยวงโปรโมทซอยน้องให้น้องได้มีชื่อเสียงได้ให้น้องได้ใช้ความสามารถของน้องน่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่ Nid จะเอา วิดีโอน้องใน TikTok เนาะ ห้อยใจบั้งไฟแสนเข้าไปติดตามมัน TikTok น้องก็ได้เด้อพี่น้องมีแสนกว่าผู้ติดตามแสงจันทร์990ใน TikTok น้องนี่ แล้วแม่ Nid ก็เข้าไปเอาวิดีโอออกมาแชร์ออกมาเรื่อยๆกะ กระแสน้องก็ถือว่าดีเด้พี่น้องใน TikTok คนติดตามก็หลาย แล้วก็วิวหรือยอดไลค์ยอดหยังของน้องก็ดีนะแล้วก็แม่ Nid ก็เลยเอาออกมา โพสต์ใน YouTube ของแม่ Nid แม่ Nid ก็ขอขอบคุณ FC เพชรลำเพลินและ FC น้องต้อมที่เข้ามาติดตามแม่ Nid เด้อ แล้วก็วิวของน้องก็ถือว่าใช้ได้ น้องเป็นกระแสนี่ ผู้ติดตามของแม่ Nid นี่ก็ได้ 4,801 คนแล้ว จากแต่ก่อนที่แม่ Nid แฟน FC เห็ดของแม่ Nid ก็มีนะจ๊ะพี่น้อง แต่ก่อน FC เห็ด FC อหย่างของแม่ Nid ก็มีอยู่ 4,750 กว่าๆ เนาะ บัดทีนี้แม่ Nid ก็เลยมาสนับสนุนโดยการแชร์วิดีโอของน้องออกไป แม่ Nid ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามแม่ Nid เด้อ FC เพชรลำเพลินทุกคน หรือ FC น้องต้อมด้วยกัน แม่ Nid ก็สิสัญญาว่าสิซอยเชียร์ ซอยสนับสนุนวง ซอยเหมาบัตร ตามกำลังของแม่ Nid เด้อ แม่ Nid บ่ได้เป็นคนรวย บ่ได้เป็นมหาเศรษฐี แต่ว่าแม่ Nid ทำตามกำลังของเจ้าของที่เฮ็ดได้ ที่จะซอยให้วง ซอยสนับสนุนให้วงอยู่ได้ไปเป็นเนาะพี่น้อง แม่นบ่ล่ะ เฮาซอยๆ กัน คนละเล็กคนละน้อย เพื่อให้วงเพิ่นน่ะ อยู่ได้ไปเป็น เฮาผู้ FC ตัวน้อยๆ เฮาก็เห็นแล้วเฮาก็มีความสุขแล้วล่ะพี่น้อง มันบ่ได้อิหยัง บ่ได้อิหยังตอบแทน แต่ว่าเฮาเห็นวงที่เฮาฮักน่ะ มีสิ่งดีๆ เข้ามาเรื่อยๆ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วพี่น้อง บ่ต้องการอิหยังตอบแทน คืออยากจะดันให้เพิ่นเนี่ย ขึ้นมาแถวหน้าเนาะพี่น้อง การแสดงการอิหยัง ทุกโชว์ทุกการแสดงว้าวเด้พี่น้อง ทุกโชว์ทุกการแสดงว้าว ว้าว ว้าว แต่ว่าขาดการโปรโมท ขาดการอิหยังก็ เหมือนกับว่า ก็บ่ได้ว่าให้วงดอกจ้ะ แต่ว่าถ้าวงมีแอดมินเนาะพี่น้อง ไปถ่ายสถานที่ ถ่ายเป็นคลิปวิดีโอมาเด้อพี่น้อง มื้อละสองสามคลิป ไปแสดงอยู่ใด ถ่ายอยู่ใด หรือว่ามันยังขาดตรงนี้ไปน่ะพี่น้อง มันยังขาดตรงนี้ แต่ว่าเฮาก็ค่อยๆ เฮ็ดไป เพิ่นก็ค่อยๆ เฮ็ดไปตามกำลังเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮาเป็น FC เฮาก็หวังว่าจักมื้อหนึ่งนั่นล่ะ จะเป็นมื้อของเฮา แต่ว่างานเดือนกุมภา มีนา เมษานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเด้พี่น้อง งานเพิ่นก็บ่แม่นน้อยๆ เด้ ที่จะไปเห็นอิหยังก็ เขาเอิ้นอิหยังก็ ตารางงานของวงเนี่ย ก็บ่แม่นน้อยๆ คือกัน ก็โอเคสำหรับเพิ่นอยู่ แม่นบ่ล่ะ เพราะว่าอยากจะเห็นน้องลูกๆ ที่อยู่ในวงเพิ่นมีงานเนาะ แล้วก็วงมีงาน มันก็ไปกันได้เนาะพี่น้อง จ้า คลิปนี้แม่ Nid ก็ขอมาหน่อยๆ เด้อพี่น้อง ณ ต้นคลิปเดี๋ยวแม่ Nid เอาอันวิดีโออันในติ๊กต็อกของน้องต้อมร้องเพลงเอาลงก่อน แล้วก็อันคลิปแม่ Nid เว้าก็สิตามหลังเนาะพี่น้อง คลิปนี้แม่ Nid ก็ขอไปก่อนเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติ๊งๆ ให้แม่ Nid นำเด้อพี่น้องจ๋า จะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปเด้อ เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไปจ้ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย พบกันใหม่เด้อ